นายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดโครงการทดลองเติมน้ำลงสู่ชั้นน้ำใต้ดินผ่านระบบสระเติมน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำก่ำ ณ สระเติมน้ำบ้านดงขวาง ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร นายศักดากล่าวว่าลุ่มน้ำก่ำเป็นลุ่มน้ำสาขาที่สำคัญของลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่ต้นน้ำเริ่มจากหนองหาน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ไหลไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จนถึงแม่น้ำโขงที่ตำบลน้ำกล่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมโดยมีสภาพภูมิประเทศที่มีความลาดชันจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ทำให้ฤดูฝนเกิดปัญหาอุทกภัย ฤดูแล้งก็ขาดแคลนน้ำ จึงมอบหมายให้สำนักสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ดำเนินการศึกษาหาวิธีแก้ไขและบรรเทาปัญหา โดยทดลองนำน้ำผิวดินที่มีมากในฤดูฝนมากักเก็บไว้ใต้ดินผ่านระบบสระเติมน้ำและบ่อวงคอนกรีต จากนั้นจึงเก็บข้อมูลภาคสนามขั้นรายละเอียดเพื่อออกแบบและการก่อสร้างระบบสระเติมน้ำจำนวน สาม พื้นที่ ได้แก่บ้านดงขวาง จังหวัดสกลนคร บ้านนาเชือกน้อย และบ้านใหม่วังเชือม จังหวัดนครพนม พบว่าสามารถเติมน้ำลงสู่ชั้นน้ำใต้ดินระดับตื้นต่อปีได้มากกว่า ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร การเติมน้ำใต้ดินจะให้ผลดีในระยะยาว ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เร่งศึกษาวิเคราะห์และประเมินผลของโครงการ ในเชิงเศรษฐศาสตร์สังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สมดุลภายในขีดความสามารถของระบบนิเวศ
วันนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ ได้พื้นที่ที่ตำบลดงมะไฟ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกต้องตามหลักทางธรณีว่า ถ้าขุดสระแล้ว นำน้ำมาลงในสระน้ำจะซึมลงใต้ดิน อันนี้ก็เป็นการช่วย ลดภาระนะครับ ประชาชนที่อยู่บริเวณลุ่มน้ำก่ำเนี่ย จะทำให้น้ำเนี่ยเวลาฝนตกแล้วไม่ไม่ไหลบ่าหรือท่วมบ้านเรือนนะครับ บริเวณลุ่มน้ำก่ำ
สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี จี อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช